อัปเดตนะครับการใช้งานรถ GPX ปีกว่านะครับ การใช้งาน สิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็จะมีแต่นะครับพังแต่สามเดือนแรก ครบหนึ่งปีปุ๊บสายไม้ผมเสียครับทุกคน
เหลือแต่สายลำโพง
ครับ อันนี้ครับเบรกมือไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เกียร์โยงด้วยไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนครับรถเขาถอยต่ำครับ <laughs> เออผมผมพูดไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมเออไปอยู่ลาวมาโดนนะครับ นี่นะครับ สภาพก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ท้ายนี้ก็เดิมๆก็ถอดออกครับเกะกะ วิศวกรก็ให้มาเกินครับ นี่นี่นี่ครับปีกว่า นี่โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใช้งานปีกว่า ก็ใช้งานเรื่อยๆนะครับ การขับขี่ก็ปกติครับ ขี่ไปทำงานบ้าง ขี่ไปเล่นบ้างนะครับ วิ่งแก๊ปวิ่งไลน์แมน ไม่เกินสองเดือนครับ เอามาจอดคืน ไม่รอดครับค่าน้ำมันแพง <laughs> ปึ๊บ